แยกราชวงศ์ครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะเดินจากแยกราชวงศ์นะครับ ไปตามถนนราชวงศ์นะครับ จะไปจบวิดีโอที่ท่าเรือราชวงศ์นะครับ
พกใส่ไปถุงให้ป้าของป้าไปไม่ได้ป้าพูดแล้วป้า
แถวนี้ก็ แมสนะครับคุณผู้ชมเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ซอยผลิตผลเขตสัมพันธวงศ์ เข้าไปข้างในจะมีวัดจีนอยู่นะ ร้านกาแฟยามเช้านี่ขายดี กาแฟโบราณ ดูขายแก้วเท่าไหร่ ธนาคารกรุงศรีเปิดแมงคู่เปิด 8:30 ถึง 17 นาฬิกา ตรงนี้เขาเรียกซอยอะไรเนาะ หาชื่อซอยไม่มีชื่อซอย นี่ขนมอันนี้ขนมนี้อร่อยนะคุณผู้ชมนี่ขนมนี้ อร่อยขนมแบบนี้ วันนี้วันหวยออกนะครับคุณผู้ชมวันที่1 สิงหาคม 2567 ตอนนี้ 9 โมงเช้า 14 นาที โอ้นี่ตึกนี้ไฟไหม้เมื่อก่อน รู้สึกจะ 2 ปีแล้วมั้งปีหรือ2 ปีนี่แล้วมั้ง ไฟไหม้แล้วก็ทำใหม่แล้วกำลังทำ กับข้าวอาหารอีสาน ร้านแบบนี้ก็ เป็นขวัญใจขวัญใจคน ทำงานเลยนะครับคุณผู้ชม เราทำงานเป็นลูกจ้างเขาเราจะไปกินร้านดีๆก็ไม่ได้นะราคามันก็แพงกว่ากัน เราต้องกินร้านแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ธนาคาร ทิสโก้ ทิสโก้ เปิด8โมงครึ่งถึง 16:30 โอ้ 16:30 เลย
วันนั้นหนูก็ซื้อกับลุงไปอ่ะบัตร ได้ไหม ได้ ซื้อบัตรออกอ่ะ
นี่ก็ธนาคารเหมือนกัน ธนาคารอินเดียน โอเชียนซีด อ่านถูกหรือเปล่า UOB นี่ก็ UOB นะครับ UOB คือข้างบน ใกล้ๆกันนี่ข้างหน้านี่ก็จะ ไอ แบงก์กรุงเทพ BBL รองเท้าครับคุณผู้ชมรองเท้าสวยๆ ใกล้ๆกันแถวนี้ธนาคารเยอะเลยนะ ข้างหน้าก็ กรุงไทยสาขาราชวงศ์ นี่กระเป๋าสะพายสวยๆครับคุณผู้ชม สไตล์คนเหนือ นี่แบงก์กรุงเทพ แบงก์กรุงเทพ BBL เรากำลังจะทำเงินพอดีเลย เลี้ยวซ้ายนี่ถนนทรงวาดครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาเดินถนนทรงวาดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะไปจบที่ท่าน้ำ ตรงนี้ก็ร้านข้าวมันไก่ร้านนี้อร่อยนะผมเคยมารีวิวไว้แล้วแต่ขายไม่แพงนะขาย30 บาทเองร้านนี้ขายมาตั้งนานมาก โอเค นี่ที่เดินเดินนี่ก็ ลูกยางในสำเพ็งในเยาวราชนะครับคุณผู้ชม เขาก็จะไปพักฝั่งนู้นนะ ไปพักฝั่งนู้น ช่วงเช้าช่วงเย็นก็จะมาคาบเรือที่นี่ ตรงนี้ก็มีกรุงไทยอีกเหรอ โอ้กรุงไทยใกล้ๆกันเลยตัวนี้สาขาท่าน้ำราชวงศ์
เราลงทุนมาเยอะละ
ท่าเรือราชวงศ์ห้องน้ำ2 บาท มีข้าวแกงด้วยครับ มีให้อาหารหัวอาหารปลาดุกนะให้อาหารปลา ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับฝากคุณผู้ชมช่วยคอมเมนต์ ติชม คอมเมนต์ติชมเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ อยากให้ผมไปเดินที่ไหนก็คอมเมนต์มานะครับคุณผู้ชม ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ